โอเคนะครับกราบสวัสดีกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมาอยู่ใน FC Mobile อีกแล้ว ตอนนี้ก็มีกิจกรรมใหม่นะครับเป็นกิจกรรมแจก ฮีโร่น่าจะเป็นฮีโร่ตัวแรกเลยนะที่เกมมันแจกนะครับมา ฮีโร่นี้ก็คือซีดานนะครับการฮีโร่นะครับการตำนาน กิจกรรมนี้ถามว่าทำยังไงก็เหมือนเดิมนะครับทุกคน ทำรับเรารับนี้ใช่ปะ ครั้งแรกที่ใครยังไม่ได้ทำนะครับมันก็จะให้เราไล่ก็คือวันเดียวจบนะทุกคน แล้วพอมาวันต่อมานะครับอันนี้รับอันนี้ก็เป็นแมตช์ที่การเล่นครับเล่นกับบอทนะครับ แล้วพอเราเก็บแต้ม ไอคอนใช่ไอคอนเอามาเปิดครับนี่ครับ ปลดล็อกบทถัดไปก็คือบท master นะครับทุกคนแล้วก็บทตำนานนะครับการ์ดซีดานก็น่าจะอัพขึ้นเรื่อยๆนะผมว่านะน่าจะอัพเป็นแบบ89 90 88อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าตอนนี้ซีดานแจกนะทุกคนแจกไปเป็นการ์ด82นะครับใครยังไม่ได้รับนี่เสียดายเลยนะ จริงใครยังไม่ได้รับนี่เสียดายครับแล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะวันนี้วันที่14นะครับวันนี้วันที่14ก็แจกตัวนี้ด้วย นี่ใครยังไม่รับก็อย่าลืมไปรับด้วยนะครับทุกคนเช้าหมดอดได้นะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมขอแบบ กิจกรรมน่าจะประมาณนี้นะครับถ้าตกหล่นกิจกรรมใดก็ขอประทานโทษประทานอภัยด้วยนะครับคนดูมา สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ